เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถที่ตลาดบ้านเราเรียกกันว่ารถ Eco Car Nissan Almera Sportech วี แอล คันนี้มาดูครับว่าน่าสนใจขนาดไหนอย่างไร ข้อดีข้อด้อยเป็นอย่างไรติดตามชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกำลังขับอยู่ในรถยนต์ขนาดเล็กที่เรียกกันว่า Eco Car นะครับ เป็นรถยนต์ Eco Car ของนิสสันในรุ่น Almera เป็น Almera ในตัวรุ่นท็อป คือ Nissan Almera Sportech วี แอล หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดหรือว่าเป็นพี่ใหญ่ของ Nissan Almera ก็ว่าได้นะครับ เขาก็ปรับแต่งหลายอย่างเข้ามาเพื่อให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับมีเครื่องบันเทิงเริงใจอะไรต่างๆใส่เข้ามามากขึ้นนะภายในนั้นดูแลรักษาง่ายครับ แผงบานประตูนะครับก็เป็นวัสดุอัดขึ้นรูปทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่าย แล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานก็ยังอยู่ตรงที่เท้าแขนที่เดิม เซ็นทรัลล็อก สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา เอาวางไว้ในตำแหน่งใกล้มือที่สามารถใช้งานได้ง่าย ช่องแอร์สองช่องซ้ายขวาเป็นแบบทรงกลม แล้วก็ใช้ แผ่นฟลิปนะครับเป็นตัวปรับทิศทางลมส่วนตรงกลางก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองช่อง ปุ่มสวิตช์ของระบบแอร์นั้นจะอยู่ด้านล่างของ จอนะครับ ก็ทางซ้ายหลักๆใช้ปรับ ระดับความเร็วหรือความแรงของพัดลม ทางขวา ปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการปรับทิศทางของกระแสลมอะไรก็ ปรับได้ที่ตรงนี้ทั้งหมดในเรื่องของระบบแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ สามก้านเป็นพวงมาลัย Multifunction Steering Wheel มีระบบควบคุมสั่งการระบบความบันเทิงระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของรถยนต์สมัยนี้ที่จะต้องมีการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นแล้วก็มีสวิตช์ สำหรับเลือกดูหน้าจอ ส่วน จอตรงหน้าปัด มีมาตรวัดความเร็วนะครับ ซึ่ง มีทั้ง แบบ มาตรฐานดั้งเดิม หน้าจอตรงนี้เป็นแบบ Multi Information Display นะครับ นอกจากบอกความเร็วแล้วนะครับ ก็ยังบอกตำแหน่งเกียร์ ยังบอกถึง เอ่อ เวลาบอกถึงอุณหภูมิภายนอกรถระยะทางรวมระยะทางย่อยบอกถึงมาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ส่วนจอตรงกลางก็เป็นเรื่องของความบันเทิงต่างๆนานา แล้วก็มีโปรแกรมแสดงถึงการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะฮะ อันนี้ก็ถูกจัดเอาไว้ หรือว่าจะปรับ ให้มาดูที่กล้องก็ได้นะครับเพราะว่าคันนี้ ก็มีระบบความปลอดภัยมีกล้อง แบบรอบตัวติดตั้งมาให้นะครับเพื่อความปลอดภัยเวลา ที่จะ เดินหน้าถอยหลังเข้าซองว่างั้นดีกว่า รถสมัยนี้ก็ มีระบบต่างๆเข้ามาช่วยคนขับเยอะครับ หรืออย่างระบบเตือนตึ๊ดๆเมื่อ มีรถเข้ามาในรัศมีที่อาจจะเป็นอันตราย เวลาที่เราจะ เปลี่ยนเลนนะครับเปิดไฟเลี้ยวแล้วพอมีรถเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนอกจากมีเสียงตึ๊ดๆแล้วก็มี ไฟเป็นรูปรถสีส้มที่กระจกมองข้างด้วยก็ถือว่าเข้ามาช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้ อีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ Nissan Almera Sportech วี แอล คันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่ง ลิตร Turbocharger นะครับ ก็ เรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นี่แหละนะครับ ให้กำลัง หนึ่งร้อย แรงม้าเมื่อ ทำงานที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ไปจนถึง สี่พัน รอบต่อนาที เป็น แรงบิดแบบ Flat Torque นะครับ ก็คือ มีช่วงกว้างของแรงบิด ก็ทำให้ขับง่ายขึ้นนะครับ ในเวลาที่จะต้องลากเกียร์ กำลังเครื่องยนต์ทั้งหมดถูก ส่งไปที่ล้อผ่านเกียร์แบบ Xtronic ซี วี ที ของ Nissan แล้วก็เมื่อต้องการจะหยุดความแรงของเครื่อง ต้องการจะชะลอความเร็วของรถ ก็เป็นเบรก ในแบบคู่หน้าดิส คู่หลังดรัม ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ขนาดยางที่ติดรถมาเป็นขนาด หนึ่งเก้าห้า ซีรีส์ หกห้า ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนั้นเนื่องจากคันนี้เป็น Sportech วี แอล เป็นตัวท็อปนะครับ ทุกอย่างก็อัดมาครบ ถุงลมนิรภัย หก ลูก เรียกแบบ เรียกแบบภาษาบ้านๆบอกถุงลม หก ลูกนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกระตุกกลับ นะครับ Pre-tensioning แต่ว่านอกจากดึงรั้งกระตุกกลับแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ถุงลมทำงาน แล้วเข็มขัดนิรภัยมันทำงานร่วมด้วยเนี่ย มันจะช่วยผ่อนคลายการดึงรั้ง คือสายมันจะช่วยขยับตัวให้นิดหน่อย เพื่อป้องกันการกระตุกจนกระทั่งเข็มขัดเนี่ยทำให้ร่างกายบาดเจ็บนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบต่างๆเยอะแยะครับ อย่างที่บอกครับว่ารถประเภท Eco Car เนี่ย ฝ่ายการตลาดก็มักจะมองว่าคนที่ขับรถของเขาเนี่ย เป็นมือใหม่บ้าง นะครับ เอ่อ เป็นคนที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์บ้างว่างั้นเถอะ เพราะนั้นก็ใส่สิ่งต่างๆมาช่วยเยอะ อย่างเช่น Hill Start Assist หรือว่าระบบป้องกันไหลถอยหลังในขณะที่ต้องไปจอดออกตัวกับที่ทางที่ชะเง้อขึ้นอย่างเงี้ย ก็ถูกใส่เข้ามา ทำให้ขับง่ายครับ ก็ ผมขับพยายามซอกซอนอยู่ในเมืองนี่แหละครับ ให้สมกับความเป็นอีโคคาร์ เนื่องจากเป็นรถตัวเล็ก ซอกซอนได้ง่าย หาที่จอดง่ายนะครับ เครื่อง มีอัตราเร่งที่สนองตอบได้ดีครับ เพียงพอสำหรับการเดินทาง นั่งหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนสบายๆ แม้ว่าจะเป็นรถแบบอีโคคาร์แต่ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางดีทีเดียว เป็นรถที่ขับง่ายๆเป็นรถใช้งานง่ายๆคันหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น คู่แข่งของบรรดาอีโคคาร์ทั้งหลายที่อยู่ในตลาดณตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับ Nissan Almera Sportech วี แอล ครับ สิบปีที่แล้วเมื่อครั้งที่ประเทศไทยเรา เปิดตลาดอีโคคาร์ขึ้นมาเล่น นิสสันนี่ชิงออกอาวุธก่อนเลยครับเอามาร์ชออกมาก่อน เป็นรถแบบแฮชแบ็กท้ายตัด ต่อมาก็จึงมีรุ่นนี้ครับ Almera ที่เป็นแบบซีดานแบบที่เรียกกันว่า three boxes หรือว่าสามกล่อง แล้วก็สามารถทำตลาดได้ดิบได้ดีทีเดียว Almera ตัวนี้ กลายเป็นพระเอกประจำโชว์รูมของนิสสันก็ว่าได้นะครับ กลายเป็นรถที่ทำเงินทำทองให้กับบรรดาผู้ค้านิสสัน แล้วก็เห็นวิ่งกันบนท้องถนนมากทีเดียว วันนี้ก็มีการปรับแต่งกันให้มากขึ้นนะครับ Almera ที่ขายกันอยู่เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อป วี แอล หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับแล้วก็มีตัว V ซึ่งราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถูกลงไปอีกประมาณ สามหมื่น แต่ว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของ Almera ที่ยังขายกันอยู่เป็นตัว Turbo S ตัวนั้นเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ถูกจากตัวนี้ลงไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยที่ขับมาผมก็บอกแล้วขับดีขับสนุก เครื่องยนต์ พันซีซีเทอร์โบหรือว่าหนึ่งลิตรเทอร์โบเนี่ยสนองตอบได้ดี ห้องโดยสารก็ไม่ได้คับแคบอะไรเลยถือว่ากว้างขวางดีทีเดียวล่ะนะครับด้วยขนาดของตัวรถเนี่ยต้องถือว่านั่งได้สบาย นะครับ แต่ว่าถ้าเลือกรถแบบที่เรียกกันว่าอีโคคาร์ทั้งที อีโคคือประหยัด มันมีทางอยู่แค่นั้นแหละครับถ้าเป็นผม ถ้าเลือกมาเอาไว้ขับจากบ้านไปที่ทำงานที่ทำงานกลับบ้านอาจจะเดินทางท่องเที่ยวนิดหน่อย ไม่ต้องการใช้ฟังก์ชันอะไรมาก ผมจะถอยกลับไปตัว Turbo S ประหยัดเงินไว้อีก หนึ่งแสนหกหมื่น บาท มันเติมน้ำมันได้หลายปี แต่ถ้าเป็นตัว วี แอล แบบนี้มันต้องคนที่หัวใจสปอร์ตหน่อยๆ คนที่ชอบลูกเล่นชอบออปชั่นนู่นนี่นั่น ก็ขยับขึ้นมาเล่น ของแบบนี้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับลางเนื้อชอบลางยา ผมอาจจะแก่แล้วเลยเสียดายเงินคนหนุ่มคนสาวหาเงินง่ายเงินผ่านมือได้เร็ว ก็อาจจะคิดว่าไหนๆทั้งทีละเอาตัวท็อปมันไปเลย เรื่องอย่างนี้ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องไปโชว์รูมแล้วลองดูครับว่าตัวไหนมันถูกใจคุณครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ